ในคลาสนี้นะคะครูนาจะมานำฝึกการหายใจเพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพปอดหลังการติดเชื้อในผู้ป่วยโควิด -19 ค่ะ ผู้ติดเชื้อที่รักษาหายแล้วนะคะ ตรวจไม่พบเชื้อแล้วนะคะ อาจจะยังมีอาการอ่อนเพลียต่อเนื่องนะคะ เป็นเวลา 2-3 เดือนได้ค่ะ เพราะว่าช่วงเวลาที่นอนพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเป็นเวลานานๆนั้นนะคะ ขาดกิจกรรมทางกาย ขาดการเคลื่อนไหวทางร่างกายเนี่ยน้อยลงไปมากเลยนะคะ ทำให้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อลดน้อยลงไปมากค่ะ รวมถึงระบบต่างๆของร่างกายนะคะ ก็อาจจะมีการเสื่อมถอยลงไปได้ค่ะ การออกกำลังกายเบาๆนะคะ เพื่อลดพฤติกรรมเหนื่อยนิ่ง ป้องกันการเสื่อมถอย จึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งค่ะ วันนี้นะคะครูนาจะมาสอนบริหารเพื่อฟื้นฟูร่างกายนะคะ ค่อยๆคืนความแข็งแรงให้กับร่างกายนะคะ โดยเราจะแบ่งการบริหารเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือการฝึกการหายใจเพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพปอด และส่วนที่2ก็คือเราจะฝึกบริหารร่างกายนะคะ เพื่อคืนความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อแขนขาและแกนกลางลำตัวค่ะ ในคลิปนี้นะคะ คุณนาจะสอนฝึกการหายใจอย่างเดียวก่อนนะคะ ส่วนการบริหารร่างกายนะคะ ครูนาจะขอยกไปเป็นคลิปหน้านะคะ เพื่อคลิปจะได้ไม่ยาวจนเกินไปค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฝึกกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้กดติดตามช่องของครูนานะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเพื่อสุขภาพดีๆ ที่ครูนาจะอัปโหลดเป็นประจำค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ผู้ป่วยสามารถจะนั่งฝึกบนเก้าอี้ก็ได้นะคะ หรือจะนั่งที่ข้างเตียงแล้วก็ห้อยขาออกมาก็ได้นะคะ วางฝ่าเท้าแนบกับพื้นไว้นะคะ การฝึกของเราในวันนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 7 รูปแบบนะคะ หรือ 7 ท่าด้วยกันนะคะ ในขณะที่ฝึกถ้ามีอาการผิดปกติใดๆก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ็บหน้าอกเหนื่อยหอบหรือวิงเวียนศีรษะนะคะ ควรจะหยุดพักนะคะ แล้วถ้าพักแล้วไม่ดีขึ้นนะคะ ก็ควรจะงดเว้นการฝึกไปก่อนนะคะ เรามาเริ่มที่ท่าแรกกันเลยนะคะ ท่าแรกนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ คือการหายใจเข้าลึกๆออกยาวๆนะ เราจะหายใจเข้าทางจมูกลึกๆนะคะ แล้วเราจะค่อยๆปล่อยลมหายใจออกทางปากช้าๆยาวๆนะคะ ค่อยๆผ่อนลมหายใจออกให้หมด จากนั้นแล้วเราก็จะเริ่มทำซ้ำแบบเดิมนะคะ เราจะทำประมาณ 5 ครั้ง เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะให้เรานั่งตัวตรงหลังตรงนะคะ อยู่ในท่าที่สบายๆเลยนะคะ ผ่อนคลายคอบ่าไหล่ให้สบายค่ะ หายใจเข้าลึกๆทางจมูกค่ะ ค่อยๆเป่าลมออกทางปากช้าๆนะคะ หายใจเข้าค่ะ อีก2ครั้งนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกปากเป่า ค่ะเราไปต่อที่ท่าที่2กันเลยนะคะ ท่าที่2เป็นท่ายกไหล่นะคะ เดี๋ยวครูนาอธิบายก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราทำพร้อมกันนะคะ ให้เรากำมือวางไว้ข้างลำตัวแบบนี้เนาะ แล้วเราจะสูดลมหายใจเข้าพร้อมกับยกหัวไหล่ขึ้นมาสูงๆนะคะ ดึงหัวไหล่ขึ้นมาหาใบหูเลย แล้ว ในจังหวะที่หายใจออกเราจะทิ้งไหล่ลงมา กางมือออกนะคะ แล้วก็ปล่อยลมหายใจออกทางปากช้าๆนะคะ จนหมดลมหายใจออกแล้วเราก็ทำใหม่ทำซ้ำแบบเดิมนะคะ ทั้งหมด 5 ครั้งนะคะ เดี๋ยวเราทำพร้อมๆกันเลยนะ หายใจเข้าค่ะ ท่านี้นะคะ นอกจากจะช่วยบริหารปอดแล้วนะ ก็ยังช่วยคลายความตึงนะคะ แล้วก็เพิ่ม mobility ที่รอบๆหัวไหล่ด้วยไปนะคะ ท่าที่3นะคะ เราจะมีการชูแขนร่วมด้วยนะคะ การที่เราชูแขนขึ้นนะคะ จะทำให้กล้ามเนื้อด้านข้างลำตัวถูกยืดออกนะคะ ช่วยให้ผนังทรวงอกนะคะ เขายืดหยุ่นขึ้น แล้วก็ช่วยให้กล้ามเนื้อที่ใช้ในการหายใจนะคะ ดีขึ้นค่ะ เรามาเริ่มพร้อมกันนะคะ ตัวตรงหลังตรงไว้นะคะ แขนอยู่ข้างลำตัว หงายฝ่ามือไว้แบบนี้เลย หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆวาดแขนไปทางด้านข้างขึ้นไปเหนือศีรษะ หายใจออกค่ะ ค่อยๆลดมือลงมาด้านข้าง หายใจเข้าค่ะ หายใจออก หายใจเข้าวาดแขนขึ้น หายใจออกลดลง หายใจเข้าขึ้น หายใจออกลง อีกครั้งหนึ่งนะหายใจเข้าค่ะวาดขึ้น หายใจออกค่ะค่อยๆลดลง ผ่อนคลายค่ะ ระหว่างแต่ละรอบนะคะให้เพื่อนๆนะคะพักนะคะพักได้นะคะประมาณ 30-60 วินาทีนะคะก่อนที่เราจะเริ่มเซตถัดไปหรือท่าถัดไปนะคะเพื่อป้องกันอาการเวียนศีรษะนะ ต่อไปนะคะเราจะชูแขนขึ้นไปด้านหน้านะคะคล้ายๆกับท่าเมื่อกี้เลยแต่ว่าเมื่อกี้เราวาดไปด้านข้างใช่ไหมคะแต่คราวนี้เราจะยกขึ้นไปด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเราทำพร้อมกันนะ หัวไหล่ผ่อนคลายนะคะนั่งสบายๆเลยหายใจเข้าค่ะวาดแขนไปด้านหน้าแล้วก็ขึ้นไปเหนือศีรษะ หายใจออกค่ะลดลงมาด้านหน้า แล้วก็กลับมาตรงกลาง หายใจเข้าค่ะวาดแขนไปด้านหน้ายกขึ้นไปด้านบน หายใจออกลดลง หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าค่ะขึ้น หายใจออกลง อีกครั้งหนึ่งนะหายใจเข้าค่ะวาดขึ้น หายใจออกค่ะลดลง ผ่อนคลายค่ะ ท่านี้เราคุ้นเคยกันดีนะคะเวลาที่เราเข้าคลาสโยคะเนี่ย เราจะต้องได้ทำท่านี้ประจำเลยเนาะต่อไปนะคะเป็นการหายใจด้วยกระบังลมนะคะเราจะวางมือข้างหนึ่งไว้ที่ทรวงอกนะคะมืออีกข้างหนึ่งวางไว้ที่บริเวณหน้าท้องนะคะใต้ลิ้นปี่เนาะ เอาข้างไหนไว้ข้างบนข้างไหนไว้ข้างล่างก็ได้นะคะเอาที่ถนัดเลย นะคะหัวไหล่ผ่อนคลายนะคะสบายๆค่ะ เดี๋ยวคุณอาอธิบายก่อนพอหายใจเข้านะคะท้องของเราพองออกนะจะดันมือยกขึ้นมานะคะพอหายใจออกหน้าท้องแฟบลงเราจะ รับรู้ได้นะคะถึงการเคลื่อนไหวของมือนะคะตามลมหายใจในขณะที่มือที่วางอยู่ที่ทรวงอกนะคะจะค่อนข้างอยู่นิ่งๆนะคะจะไม่ค่อยขยับนะ เราเริ่มพร้อมกันนะ หายใจเข้าค่ะท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้าค่ะท้องพองออก หายใจออกค่ะท้องแฟบลง หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก อีกครั้งหนึ่งค่ะหายใจเข้า หายใจออกค่ะหน้าท้องค่อยๆแฟบลง ผ่อนคลายค่ะ ให้เราพักนะคะประมาณ30วินาทีนะคะก่อนที่เราจะเริ่มนะคะในเซตถัดไปนะ เดี๋ยวคุณนาอธิบายไปก่อนนะท่าถัดไปนะคะจะเป็นการหายใจ ด้วยซี่โครงด้านข้างนะคะเขาเรียกว่า Side Rib Breathing นะคะเราจะเอามือนะโอบไว้ที่ชายโครงของเราเนาะตรงนี้นะคะที่อกส่วนล่างให้เราเอานิ้วกลางแตะกันไว้นะ เวลาหายใจเข้านะคะซี่โครงจะบานออกนะคะนิ้วกลางของเราก็จะแยกออกจากกัน แล้วพอเราหายใจออกนะซี่โครงก็จะหุบเข้ามานิ้วกลางก็จะกลับเข้ามาแตะกันเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเราลองทำไปพร้อมๆกันนะ เอามืออกนะประคองที่ชายโครงไว้เลยนิ้วกลางแตะกันไว้หัวไหล่ผ่อนคลาย หายใจเข้าค่ะซี่โครงค่อยๆบานออกนะคะนิ้วกลางค่อยๆแยกออกจากกัน หายใจออกค่ะซี่โครงหุบเข้ามานิ้วกลางกลับเข้ามาแตะกัน หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าค่ะ หายใจออก หายใจเข้าซี่โครงบาน หายใจออกซี่โครงหุบ อีกครั้งหนึ่งนะคะหายใจเข้า หายใจออก ผ่อนคลายค่ะ เหลืออีกท่าหนึ่งนะคะท่าสุดท้ายนะคะชื่อว่าท่าเป่าเทียนนะคะ เราจะหายใจเข้าลึกๆทางจมูกนะคะแล้วพอเราจะหายใจออกเราจะโน้มตัวไปด้านหน้าพร้อมกับเป่าลมออกมาจากทางปากแรงๆเหมือนกับว่าเรากำลังจะเป่าเทียนให้ดับเลยนะคะเราจะทำ5ครั้งนะคะครั้งแรกเนี่ยเราจะเป่าเทียน1เล่มนะคะครั้งที่2เราจะเป่าเทียน3เล่มนะคะให้เราเป่า 1 2 3เนี่ย3ครั้งติดๆกันโดยที่ไม่มีการสูดลมหายใจเข้าเลยนะแล้วพอครั้งที่3 4 5นะคะเราจะเป่าเทียน5เล่มนะคะเป่าเรียงเรียงเรียงกันไปเลยโดยที่ไม่มีการหยุดสูดลมหายใจเข้านะคะหายใจเข้าให้ลึกๆแล้วเราก็จะเป่าทีเดียวเลย5เล่มเลยนะคะครั้งที่3 4 5นะเดี๋ยวเราลองมาฝึกกันพร้อมๆกันเลยนะคะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกโน้มตัวไปด้านหน้าพร้อมกับเป่า แบบนี้นะ ครั้งแรกนะเราเป่าเล่มหนึ่งเดี๋ยวครั้งที่2เราจะเป่า3เล่มพร้อมกันเลยนะคะหายใจเข้า แบบนี้นะคะให้เป่าไปแรงๆเหมือนกับเราจะเป่าเทียนให้ดับเลยนะเอาใหม่นะคะหายใจเข้าค่ะ ครั้งที่4นะคะเป่า5เล่มเหมือนกันนะหายใจเข้าลึกๆ อีกครั้งหนึ่งนะคะหายใจเข้าลึกๆค่ะ เป็นยังไงคะทำได้ไหมคะ ถ้าฝึกในชุดนี้นะคะนอกจากจะเหมาะสำหรับผู้ป่วยที่หายแล้วนะคะยังเหมาะสำหรับผู้ติดเชื้อที่ไม่แสดงอาการหรือบุคคลทั่วไปค่ะเป็นการเตรียมปอดให้แข็งแรงนะคะในช่วงการแพร่ระบาดของโรคค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะแล้วเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อส่งต่อสุขภาพดีไปด้วยกันนะคะสุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องทำเองแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ